เจริญพร มีโยมถาม เป็นปัญหาที่ตอบไม่ยากเลย หลวงพี่ครับ อาบน้ำมนต์เดือนไหน ถึงจะเข้มขลังและได้ประสิทธิภาพและไม่เปลืองตังค์ครับ อาตมาภาพหรือหลวงพี่ต้องทำใจหลายนาทีเมื่อเจอคำถามแบบนี้ เอานี้แล้วกัน หลวงพี่จะแนะแนวทางเป็นอุปมาอุปไมยให้ ยุคนี้ประมาณนี้ อาการและส่วนมากจะมีลักษณะแบบนี้เข้ามา เราต้องอดทนและต่อสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ขณะอารมณ์ที่มากระทบ เราต้องอดทนให้มากๆ เราจึงจะผ่านวันนี้ไปได้ ถ้าหลวงพี่จะบอกว่าจำเดิมแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ปรินิพพานมาแล้ว 2,500 กว่าปี มีพระผู้มีพระภาคเจ้า อันกระทำด้วยทักขิณาต่างๆ อันบรมโกศแห่งการกล่าวอันธรรมประกาศแล้ว ซึ่งพระพุทธศาสนาล่วงโรยมาแล้ว 2,567 ปี อันนี้หลวงพี่ไปไม่ได้ หลวงพี่เป็นคนอย่างนี้ แต่ถามอะไรมา ถ้าหลวงพี่ตอบได้จะตอบ การอาบน้ำมนต์ที่เข้มขลังที่สุด และไม่เปลืองตังค์ ต้องไปอาบเดือน 5 นะ ช่วงนั้นจะเหมาะ หน้าร้อนสดชื่น และเย็นใจดี สดชื่นใจ เย็นหน้าร้อนเดือน 5 เพราะว่ามันจะตรงกับวันสงกรานต์ จะมีเจ้าสำนักลัทธิมาใหม่ทั้งภาคผู้เยาว์และภาคคนชราคนกลางคน ก็จะมีทั้งเด็กเล็กผู้ใหญ่พากันสาดน้ำ คือให้น้ำมนต์กันช่วงเดือน 5 วันสงกรานต์ ขอบคุณนะที่ถาม หลวงพี่ชอบคำตอบของโยมมาก ถ้าได้ฝึกหลวงพี่จะมีความสุข หลวงพี่ชอบคำถามมาก ขอบคุณนะคำถาม เป็นคำถามที่ดี คำถามที่เราสามารถใช้ปัญญาในการแก้ไขได้จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ต้องอดทนมากๆ นะ ใครที่กล้า อย่าไปสนใจ เผยแผ่พระพุทธศาสนาไปเลย หลวงพี่ดูดบุหรี่ไหม ข้อที่ 2 หลวงพี่ดูดอยู่ แต่หลวงพี่ไม่ดูดให้เห็นหรอก มันเป็นพฤติกรรมหรือรูปแบบที่คำสั่งสอนที่ไม่ดี ก็เลยไม่อยากดูดให้ดู หลวงพี่จะดูดตอนเวลามีก็ดูด ไม่มีก็ไม่ดูด เวลานั่งสมาธิหลวงพี่ไม่ดูด กับเดินจงกรม กับนอนแค่นี้ สาธุ เอา มาเข้าประเด็นตอนจบ <laughs> โอ้ย โตยมาก ทำไมถึงโตยอย่างนี้ โตย ตั้งใจนะ อาบน้ำมนต์ที่ดีที่สุดและไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน คืออาบเดือน 5 วันสงกรานต์ จะมีความสุขและเย็น จะอาบถึงค่ำก็ได้ ไม่มีใครว่า สงกรานต์นะ เขาให้เวลาอาบน้ำมนต์อยู่ 3 วัน คือเดือน 5 เอา สาธุการ ขอบคุณ ขอบคุณ ดีมากเลย ขอบคุณมากๆ ถ้าหลวงพี่ตอบได้ หลวงพี่จะตอบนะ ถ้าหลวงพี่ตอบไม่ได้ หลวงพี่ก็จะเป็นอุปมาอุปไมย เดือน 5 วันสงกรานต์เป็นวันที่อาบน้ำมนต์ ไม่เปลืองตังค์ ไม่อยากอาบเขาก็อาบให้ สาธุการ ให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ ร่ำๆ รวยๆ อย่าได้พากันอดอยาก บ่อึดบ่อยากแหม ฮู้จักบ่ เฮ็ดหยังก็บ่ขาด มีแต่มีไปหน้าบ่ถอย สาธุ ให้พากันบ่อึดบ่อยาก มีเงินมีคำใช้ ให้มีความสุขหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ ถามได้ดี ขอบคุณครับ สาธุการ เจริญพร สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ทุกคน